สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับดิฉันปรีดาวันเดือนฉายจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพกับช่วงนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นมุมมองของคนรุ่นใหม่เกี่ยวกับสังคมรอบตัวชาวชุมชนบ้านคีรีวงตำบลกำโลนอำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราชได้รวมตัวกันนำวัสดุจากธรรมชาติมาประดิษฐ์เป็นเครื่องประดับเป็นการสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนและใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะรวมถึงทำให้คนในชุมชนไม่ต้องออกไปทำงานข้างนอกติดตามได้จากนักข่าวพลเมืองมหาวิทยาลัยราชภัฎนครศรีธรรมราชค่ะ
กลุ่มลูกไม้บ้านคีรีวง ตำบลกำโลน อำเภอลานสกา จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้เริ่มรวมกลุ่มเมื่อปี 2546 ซึ่งได้แรงจูงใจจากการทำของฝากเพื่อนที่แวะมาที่คีรีวง จึงหาของธรรมชาติมาประดิษฐ์ประดอยเป็นของที่ระลึกมอบให้ เมื่อมีผู้พบเห็นและสนใจ จึงเข้ามาติดต่อสอบถาม จึงก่อให้เกิดเป็นกลุ่มลูกไม้โดยคุณไพโรจน์ เนาสุวรรณ
เห็นคนก้าวมาเที่ยวในคีรีวงมากเลยครับซึ่งก็ทีนี้ก็ คิดว่าก็ในคีรีวงนี้น่าจะมีกล้องกว้างกล้องที่ระลึกอะไรแบบนั้นเลยให้กับนักท่องเที่ยวคือเห็นโอกาส ซึ่งก็ทีนี้ก็แต่ว่าในเรื่องของการทำกล้องฝากกล้องที่ระลึกนี่เราก็ต้องจ่ายทุนจ่ายได้แบบนี้นะครับ ซึ่งก็ทีนี้บังเอิญนี่ว่า ไปเห็นมาจากข้างอื่นนั้นก็มีพวกพวงกุญแจพวก gift shop อะไรแบบนี้หลายๆอย่างที่ทำจากพวก นั่งมั่งพวกพลาสติกมั่งพวกอะไรแบบนี้มั่งนะครับซึ่งก็ทีนี้ที่คีรีวงนี้มันก็มีเม็ดพืชมาก เมล็ดพืชมากก็เห็นเม็ดหมามุยลูกวาดลูกสวด ลูกลุ่มพอลูกบาลูกอะไรแบบนั้นครับซึ่งก็ทีนี้เก็บ มาเลยก็มาทำก็เรียกว่ามาทำพวงกุญแจก่อนนะครับค่ายอันดับแรก
ประกอบกับการมีใจรักและมีความสนใจทางด้านศิลปะเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว คุณไพโรจน์ เนาสุวรรณ จึงเกิดการเรียนรู้และสรรหารูปแบบต่างๆ จากหนึ่งรวมเป็นสองกลายเป็นกลุ่มลูกไม้บ้านคีรีวง
จำเป็นจะต้องรวมกลุ่มกัน ก็ทีนี้ชาย อดีว่าอันดับแรกก็คือช่วยผีน้องล้านล้านในนั้นเลยผีปาหนาอะไรแต่บ้านนั้น ก็มาช่วยทำ พอช่วยทำได้ทีนี้ก็เราก็พอเริ่ม ขายได้เยอะก็ทางนี้ก็ทำผลิตเราก็ซ่อนให้ก่อนนะครับซ่อนให้เขาทำได้ทีนี้ก็ทำมาแล้วก็เราก็ให้กันตามรายได้ตามแล้วแต่ว่าทำแบบไหน ไอ้ทำชิ้นไหนราคาเท่าใดได้บันทึกครับแบ่งกันไป
เป็น มาทำประจำอยู่ที่นี่อะค่ะ
แล้วส่วนใหญ่ตกสร้อยเส้นหนึ่งอะครับ กี่นาทีได้ครับ
มันก็อยู่ที่แบบ อยู่ที่แบบก็อยู่ที่ขนาดด้วย
อืม ครับถ้าเหมือนกับแบบนี้ครับ
แบบนี้
แบบข้างหน้าครับ
คือเนี่ยมันจะประมาณสัก4-5 ชั่วโมงต่อเส้น เพราะว่ามันจะหลายขั้นตอนนะคะ
อืม
คือเราต้องถักล้อมก้อนหินก่อน
ครับ
แล้วก็มาขึงเชือกก็ถักได้มีอีกขั้นตอน มันจะมีอยู่2-3ขั้นตอนนะคะ
ครับแล้วถ้าแบบไหนที่นานที่สุดครับมีให้ดูแบบนี้นานที่สุดแล้วครับ
แบบนี้ค่ะ ค่ะ ถ้าเป็นสร้อยคอก็มันเราต้องถัก คืออยู่ที่ว่าการแต่งหินหรือว่าแล้วแต่ขนาดของสร้อยคอ
ครับ
จากการรวมกลุ่มกันเป็นกลุ่มลูกไม้ ปัจจุบันได้มีผู้สนใจเข้ามาเป็นจำนวนมาก ที่จะเอาแนวคิดวิธี เพื่อที่จะไปพัฒนาชุมชนของตนเอง ในการใช้วัสดุท้องถิ่นมาประดิษฐ์และรวมตัวกันของคนในชุมชน นักข่าวพลเมือง นักศึกษาหลักสูตรนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฎนครศรีธรรมราช รายงาน
นอกจากนี้ในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ กลุ่มลูกไม้ยังรวมตัวกันมาถ่ายทอดความรู้ให้กับน้องๆในชุมชน ด้วยการฝึกทำงานประดิษฐ์และเครื่องประดับค่ะ เป็นการแบ่งเบาภาระของครอบครัวและใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ คุณผู้ชมก็สามารถร่วมเป็นนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter กับเราได้ ด้วยการแชร์มุมมองและเรื่องราวที่เกิดขึ้นใกล้ตัวมาได้ที่ facebook.com/citizenthaipbs หรือตามช่องทางที่ปรากฏอยู่นี้ค่ะ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ